สวัสดีครับ ทำไม <laughs> มาไลฟ์ตอนบ่ายแม่งหน้าโคตรเหลืองเลย วันนี้เราจะมาพยายาม <laughs> เล่นน้องเหมียวต่อให้ได้นะครับ เติมหยกในเกม Onmyoji Arena ถูกๆ กับร้าน Junebiko Shop นะครับ มาเกมสุด โอ้ย เรามีน้องเมืองน้องเหมียว เรามีน้องเหมียว2ตัวเลยนะครับ ฝั่งนั้นมีน้องนกว่ะมันจะตายไหมเนี่ย เจอจินด้วยชิบหายละ เราก็จะใช้ step เดิมนะฮะ ใช้น้องแมวดำโยน skill ไปเอา ไม่ต้องเข้าไปใกล้มัน เราเจอ สไตล์การเล่นของเราละ แต่ละคนก็อาจจะมีสไตล์การเล่นไม่เหมือนกันนะ แต่ผมตัดสินใจแล้วนะฮะ ผมจะเอาแมวดำเนี่ยเป็น skill โจมตีหลักๆเลยนะฮะ แล้วก็แมวขาวเอาไว้ใช้หนี แมวส้มเนี่ยไม่ได้ใช้เลย
わしらの縄張りで騒ぎを起こすとはいい度胸じゃ。
แมวส้มคือ แมวส้มโดนเท แต่ถ้าอยากแบบถ้า creep เข้ามาอยู่ในป้อมเยอะๆแล้วแบบใช้แมวขาวเคลียร์ creep เร็วกว่านะ เพราะแมวขาวมันตีเร็ว เอ้ยไม่ใช่ แมวขาวมันตีหมู่ มันตีกระจาย damage แรง แมวขาว damage แรงสุดนะ หรือแมวส้มวะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแมวขาวเนี่ย มันตีกระจายก็จริงแต่ว่ามันตีใกล้ ตีใกล้มากในบรรดาทั้งหมดอะตีใกล้สุดเลย ทีมเรา AOE ดีนะเนี่ย มี AOE ทุกตัวเลยดูดิ เอ้ยเพิ่งเห็นว่าเรามี mage 3ตัวเลยนะ <laughs> เดี๋ยว ทีมเรา mage เยอะไปป่ะ เนี่ยพอมันเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นแมวขาวได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเคลียร์เร็วก็แมวดำเหมือนเดิมครับ เพราะว่าแมวดำนี่มันเป็นตัวเดียวที่ใช้ skill 2แล้วแบบ damage มันแรงอะถ้าแมวขาวจะไม่มี damage เลยแมวขาวเหมือนแบบให้เราสร้างพุ่มเอาไว้เพื่อไอ้นี่นะครับ เพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่อหลบศัตรูเฮ้ยมันจะตายแล้วนะโหยเสียดายจังเลย โดนไหม เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ ไม่รู้จัก step แมวดำซะแล้ว แต่สายเนี้ยแอบเปลือง mana เหมือนกันนะ <laughs> เอ้า ได้ เราจะได้เห็นดีกัน ไอ้สามหน่อ ไม่รู้ซะแล้วว่า skill เราไกลแค่ไหน บอกแล้วเราไม่ต้องเข้าไปใกล้จินเลยนะฮะ ถ้าเราเล่นแมวดำเป็นหลักเนี่ย จินขึ้นไปข้างบนระวังนะ
神さんを殺した。
เอาสลับกันกับไอ้นี่เหรอ สลับกันกับฮิกาบานะเหรอ ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
わしの店は毎日朝。
ขวดมัน อุ้ยเยอะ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  แมวขาว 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 teleport แมวดำ แมวดำมา แล้วพุ่งไป ควันมัน step โคตรช้า <laughs> step ช้ากว่านี้ได้อีกนะฮะ ไป อยากกด ulti พุ่งไปไอ้นี่มันจังเลยอะ เอาผิดด้าน เอาผิดด้าน กดอันติผิดด้านต้องพุ่งไปทางนู้นไม่ใช่ทางนี้ ไอ้บ้าเอ้ย เฟลเลยอะเมื่อกี้ถ้าพุ่งไปได้2ตัวเลยนะเผลอๆอาจจะ3 ตัวตัวที่3ก็คือผมนี่แหละ
わしらの縄張りで騒ぎを起こすとはいい度胸。
ตายโหแม่งมีบาเลียว่ะ มันมีบาเลีย โหมันจะตายนั่นน่ะดูดิมันน่าโดนจังเลยอ่ะทุกคน ไปถึงไหมไม่ถึงฮะมันเริ่มไหวตัวทันละ เฮ้ยได้แล้วเนี่ยโอ้ยไม่ทันว่ะ โอ้โหทำไมแรงเนี่ย <laughs> มันแรงมาก แล้วเนี่ยอะไรโดนใจให้หยิบเมดมาตั้ง3ตัวเนี่ยทีมเรา <laughs> อะไรโดนใจให้หยิบเมดมาตั้ง3ตัว ได้ปะได้ปะทำดีหูน้องเหมียวเราเก่งนะน้องเหมียวที่ไม่ใช่เนโกมาตะ <laughs> น้องเหมียวอีกตัว น้องเหมียวฮิเมเนโกะนะครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอย่างนี้สวยดิฮะงั้นไง ชิบหายแล้วกู แมวขาวแมวขาว <laughs> กดแมวขาวไม่ทันว่ะ ตายคาป้อมไปเลยนะครับ ไปหนีแล้วหนีแล้วโอ้โหเกือบ เมื่อกี้แค่ตัวเดียวกูก็เกือบตายแล้วมึงมากัน2ตัวเลยนะ
わしの店は毎日。
เฮ้ยอุ้ยติดตันว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โยนไป1 EA ว่ะเมื่อกี้ โอ้ชิบหายแล้วกูแฟลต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 อ๋อ
おかみさんを殺したやつ、
มันเห็นนะเนี่ย
絶対に許さん。
มันมากันแล้วอ่ะถอยก่อนปะ เชี่ยแม่งมันได้ไปฟรีๆเลยเนี่ย อ้าวได้ว่ะ <laughs> วิ่งสิจ้ารออะไรล่ะไม่อยู่แล้วเด้อ ถอยมาก่อน อ้าวแล้วเขาไม่ถอยกันเหรอชิบหายกูก็กดแมววิ่งสุดพลังเลยเมื่อกี้ พอก่อนไหม คนคุจิระ คุจิระแม่ง ไปขวนมัน <laughs> ใครเอ่ยสวัสดีครับ ขวนมันอุ้ยเฮ้ยได้เอ้า เออ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว อ่ะโอโรอีก40 วินะครับ
わしゅうの縄張りで騒ぎを起こすとはいい度胸じゃ。
คุจิระคุจิระ ไป โอ้ย ได้แล้วเราจะได้เห็นดีกันคุจิระมึงชักจะเปรี้ยวเกินไปแล้วนะชักจะเปรี้ยวเกินไปแล้วชักจะเปรี้ยวเกินไปแล้วโอ๊ยติดตัน ควันมัน พุ่งไป ตื้อตื้อตื้อให้เลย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  <laughs> มันตายแล้วช่างมัน <laughs> เออไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าใจเย็นนะจ้า
わしゅうの縄張りで騒ぎを起こすとはいい度胸じゃ。
เชี่ยซึมาเดะ โอ้ เอ้าตายหมดเลยชิบหายละ มีเกิดแต่มันไม่ทันไง <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุจิระนี่มันปวดจริงๆนะ แต่มันจะโดนเราจัดการอีกทีหนึ่ง เราเป็นแมวไง การที่จะฆ่าปลาวาฬได้มันต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันพุ่งมาสตันนะฮะ <laughs> เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อน อุ้ย ไป ชิบหายละ ด้านล่างก็หนักอยู่ จินโดนแล้วน่ะ จิน <laughs> คุจิระคุจิระคุจิระ โอ๊ยโอ๊ยทำไมปิงขึ้นอีกแล้วอ่ะ <laughs> ปิงแดงอีกแล้วเนี่ยดูดิแดงก่ำเลยเดินไม่ไปเดินไม่ได้เดินไม่ได้ทุกคน <laughs> เราจะแพ้เพราะอย่างนี้แหละแพ้เพราะว่าแบบไปตายกันทีละตัวสองตัวนี่แหละ ควันมัน เจ็บนะบอกเลย ผมมาลึกไปละ ไม่มีคนอยู่คิดไปเองฮะ คิดมากไปเอง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันตีอยู่นะแต่แบบว่ามันตีไกลหรือเปล่า อ้าวแล้วมึงมาติมึงมาทำร้ายกูทำไมเนี่ย <laughs> ไปครับ ควันมัน อุ้ย ทำดี สวย สุดยอด จะทำอะไรสักเรื่องสักอย่าง ไปจบเลยมันจริงๆมันไปจบได้นะไปจบเลยเดี๋ยวปะ ไม่ต้องเอาแล้วโอโลอ่ะ คีปมายัง เย้ เฮ้ยเล่นน้องเหมียวชนะรัวๆเลยว่ะวันนี้แสดงว่าเริ่มเข้ามือแล้วนะฮะเห็นไหมผมบอกแล้วต้องให้โอกาสมันสัก10 เกมนะฮะ <laughs>
私は飼い猫なんかじゃにゃい。
ได้ทีมดีด้วยนะครับฆ่าไปตั้ง23ตัวดูดิเก่งมากนะฮะนี่ฆ่าไป10ตัวไม่ต้องให้ผมแบกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> คนดูเก่งกว่าผมทุกคนนะฮะไม่ต้องให้ผมแบกแล้วล่ะนะฮะ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ตัดมาจากไลฟ์สตรีม Onmyoji Arena ใน Facebook Fanpage MARK BREAKER Gamer ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ทุกวันเวลา 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มนะครับ